มีคนเข้ามา
เขาสั่งสลัดมีที่ของไอ้อุ่นไหม
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์
ของก๊อฟเปล่าของก๊อฟเปล่า
ไม่กิน
ไม่กินก๊อฟไม่กินสลัด
เยอะขนาดนี้
อ้าวเหรอ
เออ
ก๊อฟเยอะแล้ว
ทุกคนหนูไปตัดผมมาแล้ว
มีคนเข้าไหมล่ะ
เท่าไหร่นะ199 ร้อย
อ่านี่ 199อันจะถ้าเป็นไก่169
ใช้ช้อนนะ
ไก่169
ต้องใช้มือ
เนี่ยอย่างอันเนี้ย69หรือ79อะไรเนี่ย6หรือ79อะไรเนี่ยไม่รู้69หรือ79จำไม่ได้ละ
ถ้ามีผู้ชมเข้ามาแล้วบอกเลยนะ
ไม่เยอะนะเยอะ ของทอด
ดูนี่
กินไก่นี่ได้
กำลังวันนี้ก็มาจานเล็กๆเลยเพราะดูจากราคาแล้วอะ
เออนึกว่าเออจานเล็กๆถามว่าก๊อฟจะเอาสเต็กไหม
ไม่
คุณใครสวัสดีอ่ะ
ใครอะ หลิง
ไปเอาไว้นี่ไปแหละ
สวัสดี
อย่าใช้มืออย่าใช้มือ เดี๋ยวเขา
สวัสดี
ถามที่หลิงก็ไม่นอนเหรอ
หลิงยังไม่มา ไม่ใช่หลิงยังไม่นอนหรอ วันนี้เราจะมา
ใครมามีกี่คนเนี่ย
เลี้ยงวันเกิดปากก๊อฟกันนะคะ
หนึ่งคนแล้ว
หนึ่งคนหลิงมาแล้ว
คุณคุยเลย
สวัสดี สวัสดีไออุ่น สวัสดีค่ะพี่พลหัส
หนูมาสั่งเข้ามาเลยเหรอ
คุณทำอะไรบอกไป
มันก็มา
มากินข้าว
กินข้าวกัน
ตอนนี้พี่พระรหัสทำอะไรอยู่
ตั้ง
จะเอาให้กินของให้ดู
ถามว่าพี่พระรหัสทำอะไรอยู่คะ
ครับเอาไม่หน่อย
ก็จะถ่ายนะ
ถ่ายยาก
โอเค
ถ้าเราไม่ถ่ายใช่ปะ
ให้ของกินให้ของกิน อุ้ยมันเห็นแม่หรือเปล่าครับ
นิดเดียวเห็นแค่ตัว
ที่จะไม่ให้เห็นก็คือตัว
หนักเลย
อาการหนักแล้ว
บอกที่ผมตรงเลย
โมง
ใครทายถูกบ้างว่าเป็น
ผมต้องหมดกันก็
<laughs> แม่ยา ใครทายถูกบ้างคะว่าเป็นผมทรงอะไร
ได้ตัดหน้าม้าเพิ่มเหรอ
เดี๋ยวไปแจ้งในกลุ่ม FC ก่อน
อ๋อจากอันนี้
เออถึงว่า
แล้ว
แล้วมันทิ่มหน้า
กลางคืนแล้วคนไม่ค่อยมีแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เขาไปนอนกันหมดแล้ว
ไม่ได้แล้ว
ถ้าไม่ตัดแล้วมันชอบแหวกอย่างนี้ไงมันไม่สวย
มีอะไรมาคุยได้นะคะมีอะไรมาคุย
คุณตัดเติมเหรอคุณเธอ ยังไม่ได้หวีผมแน่เลยว่าทรงเนี่ยดูแล้ว
ได้ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวขอแจ้ง FC ในกลุ่มก่อนนะคะว่า
เหรอ
ไลฟ์สด
เอ็นสุขุมวิทเนี่ย
ใคร
ทำอะไร
แล้ว
ไม่ทำอะไร
เอาไปนี่ไง
ทุกคนนะคะ Aiaoon ว่าตอนไหนของชินจัง ซึ้งสุด
อาจารย์ในรุ่นไหน
ส่วนใหญ่สำหรับหลิงเป็นเดอะมูฟวี่เหมือนกัน
มันต้องตักผมอ่ะ นุ่มนะ นุ่มร้อนอยู่ ลอง
ถามหลิง
เหมือนกันเลยหลิงฮะ
ถามหลิงเรื่องจริงจังบ้างดิ
เอาไงนะ
ถามหลิงเรื่องจริงจังบ้าง
อืม
คุณถาม
ถามว่าอะไรดี
ถามอะไรดี
หลิงคิดว่าตอนไหนน่า
ราคาโอเค
นะทุกคนผู้คนที่อยู่นะถ้ารู้จักชินจังนะ
ปกติร้านสเต็กร้านเนื้อแพง
ตอนไหนน่ากลัวที่สุดในชินจัง
อาหารอีกอ่ะ
200 กว่าแล้ว
เออแพงกว่านี้
ของน้องไออุ่นคิดว่าเป็นอันที่เป็นพัดลม
นี่ 199
199 นี่แพงสุดในร้านแล้ว
ผีสิง
เนื้อเข้ามาถึงประมาณ
มา มา
อ๋อเนื้อเข้ามาถึงประมาณ
มา199นี่คือแพงสุดในร้านแล้ว
อืม น้ำตรงส้มตำเขาก็มี
สวัสดีก่อน
เพราะ
ฮะ
เพราะของทอดอ่ะถ้ามาจากไหนมัน
สวัสดีทุกคนนะคะ
ถ้าที่อื่นอ่ะ
ตอนนี้ไว้ผมทรงอะไรอะ
แพงกว่านี้แน่นอน
อืม
น่าจะ 129อะไรเงี้ย
ส่ง ใครทายได้ว่าน้องไออุ่น
ถ้ามีส้มตำด้วยนะ
ใครทายว่าน้องไออุ่น
อืม
ทำทรงผมอะไรเดี๋ยวถ้าทายไม่ถูกเดี๋ยวน้องไออุ่นจะเชิญนะคะ
มีอาหารอีสานด้วย
อันนี้ทรงผมทรงอะไร เดี๋ยวให้น้องละ
ส่งหมวกกันน็อกไม่รู้ไม่คนมีคนบล็อก
ตอนนี้สองคนแล้ว
20,000 คน 20,000 คน
คุณคนดู
มันไม่ค่อยได้หลายไง
ไม่มันมืดแล้วด้วยแหละเด็กๆเขานอนกันแล้วเปิดเทอมไง เออแล้วก็เราไม่ได้ไลฟ์นาน
เอา
แค่นั้นเอง
นี่ไหน
ก็ ขอโทษทุกคนด้วยนะคะว่าหายไป นานหลายปีเลยจะ2026อยู่แล้ว
หลิงบอกว่าอะไร
ปิงบอกว่า ตอนตัวปลอมของชินจังน่ากลัวที่สุด อันนี้ก็น่ากลัวอยู่นะแต่ คิดว่าตอนนั้นก็ คิดว่าตอนในชินจังอ่ะมีตอนน่ากลัวน่ากลัวเยอะเช่นตอนที่
อันเนี้ย อันนี้คืออะไรใครกิน
เอาสปาเกตตี้โบโลน่าใส่
แบบ
ของใครใครกิน
ไม่
ใช่
ไอ้อุ่น
และ
ไอ้อุ่นมันกินไปยัง
ตอนนั้น
ครับกินมันกินไม่ได้มันจะกินต้อง
กินไปแล้ว
ไอ้มันกินอีกวันล่ะ
มา ไม่กินแล้ว
มันไม่กินโลก
กินอีกไหม
น้องเกมเอามากินเถอะ
จอดแล้วมันอ่ะ
สลัดไม่หมดไม่เป็นไรหรอกผัก
สลัดเดี๋ยวกินแค่แฮมก็ได้กินแฮมไก่เดี๋ยวก็ได้
น้องคิดว่า
มันเยอะมากเลยนะ
เพราะมัน
ตอนนั้นน่ากลัวมากที่
สลัด
เยอะแล้วก็ต้องกินอย่างอื่นดีกว่า
อยู่ดีๆอ่ะ มาซาโอะคุงอ่ะ
หรือว่า
มาซาไม่ใช่ที่ผมสีฟ้า
เหลือ
เนี่ยรวมกันได้ครับ
ฟ้า ผมสีฟ้าฟ้า
ไม่แล้วเอากลับของทอดมากลับเนี่ยเยอะแค่นี้ก็เยอะแล้วโอ้โห
เดินเข้าห้องแต่หาห้องไม่เจอแล้วตอนที่
เป็นไฟอ่ะเป็นไฟ
แม่แปะ
กินข้าวเย็นไปแล้วนะเนี่ยมาเนี่ยโอ้โหเยอะ
เขามีตอนผีมาใหม่สอง
เอาเตรียมให้เขากล่อง
ตอนด้วยไอ้อุ่นยังไม่ได้ดู
ก็แบบว่า
กินไม่ไหวหรอก
เลย
แต่
ปกติช่วงนี้
ตลาดมันใส่กล่องไปแช่ตู้เย็น
จะดูพี่แป้งมากกว่า
ไม่เอา
ไม่เสียนะ
ไม่เดี๋ยวกินจะครึ่งนึงเดี๋ยวกินได้แต่
เป็นไฟไม่ต้อง
ถ้าเอากลับอะเอาแค่นั้นก็พอแล้วนี้ก็บอกเขาว่าเยอะแล้ว
มืออย่างนั้นเลยเหรอ
ไอ้ฟ้ากลับปะ
อุ้ยประกอบ
เอากลับก็ได้เอากลับก็ได้
เอาใส่นี้ได้ไอ้อุ่นกินไหมล่ะ
เพราะมันเห็นในกล้องก็มันเห็นในกล้อง
ไม่เห็นไม่เห็น
มือที มันเห็นพี่ ไร
เออหลิงบอกว่าอะไร
อุ่นอุ่นอุ่นอย่ามือล้วงน้ำแข็ง
คุณหลิงบอกว่าอะไร
พอวันนี้ หลิงบอกว่า
ป้าน้ำเปล่าหน่อย
เขามีตอนผีมาใหม่สองตอนด้วย Aiaoon ดูยัง
หนังเรื่องอะไรชินจังเหรอ
ใช่
ชินจังจอมเจ็ด
หลิงคุณถามหลิงชอบดูการ์ตูนเรื่องอะไร
ชิง หลิงชอบดูการ์ตูนเรื่องอะไร
โอ้โหแรงไม่มี อ่ะ เปิดให้หน่อย
จริงเหรอมัน
อย่า ต้องอันนี้ต้อง
จริงเหรอหลิงมันจะแนวมันจะเป็นประมาณ
ต้อง
เป็นคนที่ไม่ชอบเปิดขวดตรงไหนรู้ป่ะขวดมันเคยกินมือ
ไหนอะ รู้ป่ะประมาณที่ เราหลงยุคเข้าไปใน อดีตที่
เด็กมาตั้งแต่
มีเรื่องเล่า
ไม่เยอะ
สยดสยองใช่ไหม หรือว่าหรือว่าถ้าหรือว่าเป็นอะไรที่เป็นตอนใหม่
ไม่ได้เข้าเมืองนานโอ้โหรถติด
ไม่น่าอยู่เลยนะแถวนั้นน่ะเนาะ
ไม่น่าอยู่เลยแต่อยู่พระโขนงอยู่
เออ
ย่าไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่
เอกมัยอยู่ อะไรนะสุขุมวิท
คุณถามหลิง
ไม่เป็นไร
71 อ่ะไม่น่าอยู่เลยเรามาอยู่ทางนี้จนชินไง
ไอ้อุ่นถามหลิงนอนกี่โมง
รถติด
ใช่ป่ะเราอยู่
ทำเหมือนหนีจากความวุ่นวายมาแล้ว
หลิงนอนกี่โมง
เออ
อ่ะ
เราแบบขับรถไปไหนก็ไป
ตอนนี้เหลือหลิงอยู่คนเดียว
เราขับไปหนองจอกยังใช้เวลาน้อยกว่า
หลิงนอนกี่โมง
มัน
ที่เราเข้าเมืองอีกนะ
มันไม่ใช่แค่ติดอะมอไซค์มันก็เยอะแล้วก็ปาดไปปาดมา
ใช่ เนี่ยเราขับไปกินมีนบุรีหนองจอกมันใกล้กว่านะ
นี่
เพราะเวลามันยังไปใกล้ไปถึงเร็วกว่า
เดี๋ยวนะแม่มันจะให้ดูอะไรนะ
ระยะทางมันไกลกว่าแต่เวลา
คุณอย่า
ไป
ถึงมันเร็วกว่า
หึ
ไปไหนไกลๆก็ไปไหนไกลๆก็แป๊บเดียว
ให้ดูหน้าปกนะมันไม่น่ารัก
ไม่ใช่หนูจะ
ถ้าไปต่างจังหวัดอะขึ้นมอเตอร์เวย์จบเลย
ทำ LED แล้วหนูก็บอกว่า
เออขึ้นมอเตอร์เวย์ขึ้นทางด่วนไปเลย
ยูเทิร์นขึ้นมอเตอร์เวย์จบเลย
แต่ก็แปลกนะ
น้องเอ๊ะ
ไปตรงไหนตรงไหนก็มีแต่ป้ายรามอินทรา ทางด่วนขึ้นรามอินทรารามอินทรา
เราอยู่ตรงเนี้ยสบายแล้วอะ มันก็ไม่ไกลเมืองนะ ห้างห้างของมันเหมือนกันแหละมีแฟชั่นอันเดียวกันหมดแล้วครบหมดแล้ว
คุณก็บอก
ใช่ป่ะนะแล้วทั้งหมดตรงเนี้ยหทัยราษฎร์อะร้านอาหารก็เยอะ
คุณอ่านเด็ก
แล้วก็
อืม
แมคโครแมคโครแม็กเวลู
โอเค
ไอ้ร้านไอ้นั่นร้านออกแต่ร้านนั้นแพง
รถ บิ๊กซีเนี่ยบิ๊กซีย่อยบิ๊กซีย่อยโลตัสย่อยโลตัสโอ้โห
มีคนเข้ามาด้วยถามก่อน
ไปทางภาค
ไม่เกิน
ซี
แทน
เจ อะไรวะ
22.00 น
เซเว่นโคตรเยอะเลยแล้วก็เราอยู่ตรงพระรามเก้าขี้เกียจออกอะรถมันติดอะไม่ค่อยได้ไปไหนอะ
โอเค เดี๋ยว
คุณบอกที่เราไม่ได้ไลฟ์นานนะ
นะจะไปซื้อของ
เราไม่ได้ไลฟ์นานเลยทุกคน
เซเว่นยังขี้เกียจเลยรถมันถนนใหญ่
เดี๋ยวน้อง Aiaoon กำลังทำป้ายไฟอันนี้ก่อน
ไปตรงบ้านแลนด์ก็ ท็อปท็อปแม็กแวลูอะไรมีหมด
กด
มีทุกอย่าง
แชร์
แมคโดนัลด์ยังมี
ก็แชร์เขียนไงอะ
ฮะ
แบบนี้ใช่ไหมกดแชร์
เราเรือกำลังเด็ก
หมด
รู้เก่งว่ะ
กินข้าวแล้วเนี่ย
ดีเนี่ยที่เรียกมากิน
อย่าเพิ่งไปกันนะทุกคน
ลงไปกันนะ
แต่เนี่ยเว็บได้
ฮะ
มา
เดี๋ยวนักเก็ตให้อุ่นไปเบียร์พรุ่งนี้ไป
น้ำห้องน้ำ
ฮะ
มีห้องน้ำ
อย่าเพิ่งไปกันนะทุกคนทุกคนอยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน
นี่นี่นี่ นี่ไงเขาเขียนชี้ไปทางเนี้ย
เอา
ไออุ่นรู้ไหม avatarworld จะมีหิมะแล้ว
เอาไปไปแล้ว
อุ้ยอุ่นดีใจป่ะ
ดีใจ
ทำไมนะทำอะไรนะอุ่น
avatarworld จะมีหิมะ
อุ่นบอกหลิงดีเสาร์อาทิตย์เล่นกัน
ลิงเสาร์อาทิตย์เล่นกันไหม
อ้าวทำไมของม้าไม่เห็นมีกระดูกกับเขาบ้างเลยอ่ะ
เดี๋ยวถ้าเล่นเมื่อไหร่
ก็ให้ซาร่าไปไงให้ก๊อฟไปไงเอา
ถ้าเล่นเมื่อไหร่
อ๋อ
ข้าวกระโดดให้ก๊อฟไป
ถ้า เล่นเมื่อไหร่หลิงทักมาเลยนะ
กลายเป็นวิ่งเลยอ่ะ
ขามันคอตกมันคอตก
มาเลย มาตรงเดินมาถึงปุ๊บเข้าห้องน้ำเลย
ที่บอกแล้วคอตก
มาจากบ้านมันเลยมาถึงแล้วเข้าห้องน้ำ
พี่มากินปุ๊บไม้ไม่กิน
เนี่ยน้องยังขำค้างเหรอเนี่ย
เออ
ทุกคน
อันเนี้ยมันบูดนะถ้าไปเข้าตู้เย็นนะบูด
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
มันลอยไอ้นี่แล้วอย่าเลย
เหรออ๋อ
เออ
โอ้โหมีทำตัวเลื่อนด้วยนะทำเป็นเหรอวะ
เอ้า
ฮะ เออเก่งว่ะทำไงอ่ะ
จะปิดไลฟ์ยัง
อุ้ย
อย่าเพิ่ง
มันมีคนดูกี่คนอ่ะ
ตอนนี้หนึ่งคน
<laughs>
ใครกับพี่พระล่าเหรอ
หลิงหลิง
อ๋อไม่เก่งใครเข้ามาไหม เปล่าค่ะไปค่ะ
ทุกคนนะคะ ใครสำหรับใครที่อยากเข้าแชทเฟซของน้องไออุ่นนะคะ
ทุกคนเท่ากับหนึ่งเหรอ
อย่าลืมทักมาเลยนะคะ
เราจะปิดไลฟ์
ไอ
ไม่ใช่
ก่อนนะ
แล้วเนี่ยต้องฝึกมันไม่ได้พูดเก่งๆ
เดี๋ยว
ไออุ่น
มันไม่ได้พูดตั้งนานแล้ว
ทุกคนเท่ากับกี่คน
หนึ่งคน
ทุกคนเท่ากับ1 ล้านคน
ขอบคุณหนึ่งคนที่เข้ามาดูด้วย
ขอบคุณ1 คนที่ก็คือหลิงนะคะที่เข้ามาดูน้องไออุ่นนะคะสำหรับไลฟ์ก็จบเพียงเท่านี้นะขอบคุณอย่าพึ่งมีคนเข้ามา
กดติดตาม ครั้งต่อไป
ขอบคุณ2 คนนะคะแล้วใครที่อยากเข้าแชทในเฟซของน้องไออุ่นนะคะอย่าลืมทักมาตรงนี้เลย
ทักมาแค่ทักในคอมเมนต์ไลฟ์ก็ได้นะ
ตรง แชทค่ะ ในคอมเมนต์ในช่องหรือว่าคอมเมนต์ตรงนี้ก็ได้นะคะ อย่าเพิ่งไปกัน
<laughs> แฟนคลับบอกแล้วเพิ่งไป
อย่าเพิ่งไปกันนะคะทุกคนเอ็นดูมันดูเอ็นดูความน่ารักของน้องไออุ่นก่อนค่ะอย่าเพิ่งไปนะคะทุกคน
บ๊ายบายว่ะ
อืมหน้ามันเก่งนะ
นะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวไลฟ์ก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ขอบคุณหลิงนะคะที่เข้ามาดูนะคะคนแรกเลยนะคะ
หน้าจอให้เลย แล้วต้องไลฟ์บ่อยๆที่บางคนเขาจะได้แบบนะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าเป็นใคร
เออ
หลิงโอเคหลิงคนที่อยู่ ก็ขอบคุณด้วยนะคะที่เข้ามาดูนะคะสำหรับไลฟ์ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยว
คืนนี้ราตรี
ไปนาน
คืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะขอให้นอนหลับฝันดีทุกๆคนเลยนะคะ
อะไรอ่ะ อ๋อพี่ซอ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
กด
บ๊ายบายนะ
กดปิดข้างบน
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวมาไลฟ์เวลาเดิม
โอ้อะไรวะนยะไม่มันเลยนยะไม่ยอม
ไลฟ์เร็วกว่านี้พรุ่งนี้จะไลฟ์เร็วกว่านี้
เล่นด้วย